โอ้ โอ้โอ้ โอ้ หมายลุยหมายลุย เรียบร้อยครับผม อย่าตกกัดเลยครับผม กินกาคัมเบเรียนครับผม ลงคอเรียบร้อย ยก ไม้นี้แต้มแรกมานะครับ ใสสวยครับผม เต็มคอครับผม กิ้งก่าคัมเบเรียน สุดยอดครับผม ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับผม อย่าไทยโกอินเตอร์ครับผมหมายไต้หวันครับผม เยี่ยมเลยครับ เรียบร้อยครับผม โอ้ โอ้ ไป ปล่อยไปเลย ตัวน้อย เลตเตอร์ครับผม เรียบร้อย ช่องเล็กๆก็มีตัว ช่องน้อยๆก็มีตัว หลุดสิ แล้วแล้วแล้ว อุ๊บ ช่องเล็กๆก็มีตัว ผอมไปหน่อยนะครับผม ว้าย ลัตเตอร์กระต่ายป่า เดี๋ยวปล่อยไปครับผม แจมตอบเลย ไป สุดยอด ลอยมาเลย เข้าป่าจ้อย ใส่โลครับผม หนึ่งแต้ม เต่าทองครับผมหยดน้ำเต่าทอง ใสสวยครับผม สุดยอดเลยครับ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับผมอย่าไทยโกอินเตอร์ครับผมหมายไต้หวัน สุดยอด ครับ จัดปลายางเจโมจิครับผมตอนนี้ สวยสวย โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ ใส่สองครับ ไม่สวยได้ไง คนตกสวยอ่ะ
คนโตรอ
คนตกหล่อคนตกสวย ทะลุทะลุเบ้าตาเลยครับผม ทะลุเบ้าทะลุเบ้าไปเลย ฮะ พระอาจารย์ไปไหนยังไม่เห็นขึ้นมาเลย โอ้โอ้ กัดมือฉีกเลย ใส่สองครับผม ปลายางเจโมจิ ทะลุเบ้าตาเลยครับผม สุดยอดครับผมเบ็ด แข็งคมเอาอยู่ครับผม สุดยอดครับ ไซ big size big